สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึงแฟนเพจหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งทุกคนทุกท่านนะคะอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ยอย่างเป็นทางการในวัน ทำงานวันจันทร์ที่ สี่ <laughs> ที่สี่นะคะที่สี่เอามีการด้วยนะคะอ่ะ เราก็ยังอยู่กับไร้สังกัดดังซึ่ง3คันนะคะ เหลืองอารามงามแท้เขียวมิ้นและสีแดงเดอะเรดนะคะ แล้วก็ของน้อง ตาล น้องตาลนะคะ นี่หน้างานของเราวันนี้ก็คงจะเล่นโคลนเหมือนเดิมค่ะ กับเมื่อวานก็เล่นไปได้เยอะนะคะนี่จากมุมนี้เลยแหละเนาะนี่ แล้วก็ยาวไปถึงนู่น เจ้าตาลก็ขับรถไถลูกชายเจะพึ่งจ้า เอามาฝึกงานนะ เด็กฝึกงานเนาะ เดี๋ยวให้เขา เอาน้ำหอมมาฝากค่ะ น้ำหอมรถมันหมด ส่วนเฮียชายนะคะนู่นเฮียชายดูแวบๆแวบๆอยู่ตรงไกลๆนั่นค่ะ น้องส้มเช้ง ไปเลยไปเลย ร้อนแต่เช้าเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้2 โมงประมาณ2 โมงหน่อยๆ แต่อากาศนี่บอกเลยนะคะ อุณหภูมิวันนี้น่าจะร้อนทั้งวัน เพราะว่าแล้งมา ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะแล้งมาเรื่อยเลยนะ ยังฝนไม่ตกสงสัยให้เราทำงานหลวงเสร็จก่อนเนาะทุกคนค่ะ ให้เรา วิ่งงานแบบ การเลนงานยากๆให้เสร็จก่อน มันถ้ามันเป็นเหลือของงานไมโครมันก็จะเบาไปหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตกมาตอนช่วงนี้ก็คือ เอายากพอสมควร เพราะว่าเราเปิดหน้าเนาะเหมือนเราเปิดหน้าดินอะ แต่ยอมรับว่าดินด้านล่างแข็งดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เล่นโคลนเล่นเลนไปก่อนนะคะ เยอะด้วยนะไม่ใช่ไม่เยอะนะคะ เอาในรถมาเดเพราะว่าไม่ได้ไปมันสายแหละ
อะไร
นี่แหละ
อันนี้แกยัง
ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้น
ให้มันเทขึ้นไปข้างบนเลยเด้อ
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะถ้ามันเทตรงนี้เดี๋ยวมันจะตันทางน้ำ
อ่ะ
เทขึ้นไปข้างบนเลย
โอเคโอเค
ให้ขึ้นไปข้างบนเลย
อ่ะ สองฝั่งเลยได้ใช่ไหม
ให้ทางเยอะก่อนทาง
ฝั่งทางนู้นก่อน
มาออกก่อน เดี๋ยวนี้
โอเค มอร์นิ่งจ้า ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
เที่ยว
เก่งมากเลยวันนี้กะจะเอากี่เที่ยวคะ
70
มีชิชู่ไหมในรถ
ไม่มีครับหมดแล้วครับ
ของแถม ของแถมค่ะ
มาขายไม่โกงหรอครับ
ฮะ
ขายไม่โกงหรอ
มาขายไมโครไม่เหมือนหรอก <laughs> น้องๆก็แซวกันไปอ่ะ ไป เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะไปฉีกตั๋วแล้วนะจ๊ะ หน้าที่ของเจ๊พึ่งก็คือฉีกตั๋วจ้าอ่ะ ถอยไปไหนอ่ะถอยไปไหน
วันนี้กี่เที่ยวครับ5,000
260
260เที่ยวพี่น้อง260เที่ยวนะครับ FC ที่
เอา
สอบถามมานะครับ
ไปไหนอ่ะ
เราตอนเย็นไม่ได้ดูไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ เรามาสอบถามเดี๋ยวก่อน260เที่ยวครับนี่มา5 คันนะ5
206
คันนะครับ
วันนี้น่าจะเยอะอยู่เพราะว่ามันวิ่งสะดวกแล้ว
มันง่ายกว่าเมื่อวานวันยังติดอยู่ไปแล้วต้องเอาฟางไปไหนนี่ทำไมไม่เห็นมา
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊เสียต้อมเนี่ยเสียต้อมขาย
ไป เดี๋ยวเราก็ จะต้องไปหา ที่เทให้เขาละ เนาะ ไม่เห็นป่าเย้ยมานะทุกคนค่ะ ป่าเย้ยยังไม่เห็นออกมาเลย ไปแล้ว ไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปฉีกตัวกันเดี๋ยวเอาเสบียงเอา อันนี้ก่อน เสื้อ แขนยาวกับหมวกนะคะทุกคนอุปกรณ์เราพร้อม ไป ออกตะลุยทำงานกันจ้า เราก็จะไปดูหน้างานกันนะคะ อ่ะไปนี่แหละค่ะทุกคนค่ะหน้างานของเราก็ไม่ไกลมากนะ เนาะนี่ รถออกมาแล้ว ฝั่งนี้ก็เท แต่น่าจะมาทางนี้ก่อน เลย คันสีแดงนำร่องค่ะใครไม่มาถึงเจ๊พึ่งนี่ก็คือจะไม่ได้ตั๋วนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละสูตรของเจ๊พึ่งนะคือเจ๊พึ่งยืนตรงไหนทุกคนก็จะต้องไปเทตรงนั้นนะแล้วก็จะได้ตั๋ว นี่แหละค่ะสไตล์การทำงานของเจ๊พึ่งนะคะไม่ใช่สายโหดนะคะแล้วก็ไม่ใช่สายหวานประมาณว่าเข้มๆหน่อยก็แล้วกันเนาะอ่ะ ไป ส่วนคลองตรงนี้โอ้โห ลึกพอสมควรนะ เอาเอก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 ถอยเอกเอก อยู่ใกล้ไม่ได้นะ แล้ว โอ้โห เต็มเต็มค่ะ โน่ เอ๊ ไม่ต้องตีแรงนะมันจะกระเด็นถูกเจ๊พึ่ง <laughs> โอ้ยเราต้องอยู่ไกลๆไว้นะคะทุกคนค่ะ ไหนอ่ะมานี่สิ วาย ไม่ มาหาฉันเลยฉันอยู่นี่ ไปละ เจ้าอามเทตรงนั้นไหนเพราะว่าตรงนั้นมันจะเต็มแล้วนะคะกลัวว่ามันจะตันทางน้ำของเขา มันจะมีท่อตรงนั้นจะมีท่อใหญ่พอสมควรเลยค่ะ เราก็จะต้องเทขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะเนี่ยเทไหลทางนี่แหละเทไหลทางขึ้นไปเรื่อยๆค่ะตรงไหนที่มันเป็นหลุมเป็น ลาดชันลาดเอียงยังไงเราก็ค่อยเทใส่ลงไปเพราะว่า ตามที่ตกลงก็คือเทในส่วนของสาธารณประโยชน์นะคะก็คือในเส้นทางเนี้ยก็คือจะไม่มีไหลทางเนาะเนี่ยมันจะเป็นคอนกรีตแบบนี้แหละค่ะมันไม่มีไหลทางเนาะมันก็ แคบไปดังนั้นเราก็จะต้องเทขยายไหลทางไปก่อนนะ อ่ะทุกคนมาแล้วเนาะคันสีเหลืองมาแล้วค่ะ อ่ะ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 เร็วเร็วอ่ะเร็ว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  <laughs> เราก็ให้เขาเทเลย เทได้เลยเทได้เลยจ้ะเทได้เลยจ้า ให้รถผ่านก่อนให้รถผ่านก่อนนะจ๊ะ อ่ะเป็น อุปกรณ์เจ๊ โอเค ให้รถผ่าน ถอยเลยจ้า นั่นแหละ ชิดชิดหน่อยชิดชิดหน่อย ยาวเลยอีกนิดอีกนิดอีกนิด ยาวมายาวมาได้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  โอ้ อ่ะเรียบร้อยกระบวนการครบกระบวนการในเช้านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะและก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนทุกท่านและเราค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะรักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ